สวัสดีค่ะวันนี้อยู่ท่ามกลางเด็กๆกลายเป็นคนแคะไปเลยอ่ะแล้วนาวอยู่กับป้ากวางเร็ว จะได้ไม่เป็นคนแคะ
นี่ วันนี้มีใครมาบ้างเนี่ย
ปาร์ตี
ตัว้สูงมากปาร์ตี้
นิตา พิมพ์นานา อยู่นี่ค่ะ วันนี้เด็กมาก็เลยจะให้มาชิมคุ้กกี้ อันนี้เป็น product ใหม่นะ คือทดลองทำแล้วเดี๋ยวช่วยวิจารณ์จริงๆชอบกินมากคุกกี้ปาร์ตี้ชอบกินมากก็ชอบปาร์ตี้ชอบกินช็อกโกแลตอยู่แล้วใช่ป่ะ
ใหม่ล่าสุด
อันนี้คือใส่ช็อกโกแลตแบบตุ้มตุ้มไม่อั้นแล้วก็
เยอะมาก ถูกต้อง
ป๊าป๊าลุงหูบอกว่ามันเยอะไปช่วยให้ความเห็นว่าเราควรจะลดปริมาณช็อกโกแลตลงดีไหมนะคะ เดี๋ยวเราต้องให้
เอามา
ลองช่วยกันรีวิวหน่อยเป็นไง
ช่วยกันรีวิวหน่อย
ขายได้ไหม
ขายได้ไหมจะซื้อ
ได้อยู่แล้ว
ดูหน้าตาก่อนหน้าตาเป็นไง
ไหม
ได้
หน้าตาลุกเป็นไงลุก
หน้าตาดูได้น่ากิน
หน้าตาเป็นนี้ชิ้นละกี่บาท
มันแบบ
3,000
เท่าไหร่แพงไปเปล่า
1,000 เหรอ 120
120 คุกกี้
ห้างอ่ะมียี่ห้อหนึ่งอ่ะ180เลยนะ หรือคิดว่าไม่หมดหรือคิดว่าหมดอ่ะแต่ชอบที่ตีก็ชอบกินช็อกโกแลตอยู่เนี่ย
เอาให้ตี้ชิมก่อนนะตี้ เอามือกัดกินเลยดีกว่าไหม
เป็นไงเป็นไง
เฮ้ยตีแบบอย่างนี้ตีพูดแบบอย่างนี้
อร่อยปะ
คำแรกที่ยินจากปาก
ปกติไม่มีเสียงออกมานะคะ ตีแบบ
ปกติที่จะไม่มีอ่าน
ช็อกโกแลตเยอะมากเลย
ช็อกโกแลตเยอะมาก
เยอะไปไหม ถ้าเยอะไปเดี๋ยวจะลดลง
อ่ะลองกินดูลองกินดู
แล้วน่าอร่อยไหมอร่อยไหม เป็นไง
เยอะๆอย่างนี้ดีแล้ว
เยอะๆอย่างนี้ดีแล้วจริงเหรอ อันนี้สายช็อกนะ
เป็นไง
อร่อยอร่อยมาก
อร่อยไหม อร่อยมาก นานาบอกป้ากวางเร็วอร่อยไหม อร่อยปกตินานาชอบกินช็อกโกแลตไหม
ชอบ มันฉ่ำมากอะ
มันฉ่ำมากคือ
เอาบรรยายเพนทิตารีวิวซิเป็นไงคะ
อร่อยมาก มันฉ่ำมากแบบว่าถ้ากินกับนมน่าจะอร่อย
เอานมไหมเอานมไหม
จริงแบงนมดีกว่า
เอานมไหม
หวานไหมหวานไหม
หวานไปไหม
ไม่หวานไม่หวานขนาดนั้นคือหนูโอเคอะอร่อย
เพราะว่าอันเนี้ยใส่ dark choc แบบที่เป็น50กับ70ไง
อืม
ก็คือมันก็จะแบบจะพยายามไม่ให้หวานมาก
อร่อย
แล้วนานรีวิวซิเป็นไงลูก
ลงมา
ฮะ
นัวอะไรนะ
นัว
นัว
นัวนัว
นัวภาษาอีก
เป็นไงปาร์ตี้
เอาบรรยาย texture หน่อยค่ะ texture
อ่ะปาร์ตี้บรรยายเลยปาร์ตี้บรรยาย
ก็มันยังไงมันก็
มันก็อร่อยดีอะ
อร่อยดี
ยังไงมันก็อร่อย
ว่าคุกแป้งอะไม่ใช่แป้งไทยนะนี่อุตส่าห์ใช้แป้งญี่ปุ่นเลยเขาบอกว่าแป้งคุกกี้อันเนี้ยมันจะ เขาเรียกอะไรอะนวลนุ่มแบบ
อืม
เนื้อมันจะดีกว่าแป้งไทยมันจะกระด้างกว่า
เคยกินร้านไหนอร่อยกว่านี้ไหม ไม่เคย
เฮ้ย
พูดจริงป่ะ
พูดจริงป่ะ
หรือไม่เคยกินคุกกี้มาก่อนเลยในชีวิต
ไม่คือช็อกโกแลตมันเยอะไปไหมอะ มันเยอะไปเนอะ
เบียร์ว่าบางคนน่ะเด็กๆอ่ะอาจจะชอบแต่บางคนอ่ะ
หนูชอบอ่ะ
ผู้ใหญ่อาจจะ
คือมันบอกไม่ถูกบางคนก็ชอบมาก
อันนี้ตาว่าเยอะไปไหม
แล้วแต่คน
หนูชอบแบบนี้
ชอบแบบนี้อ๋อ
อย่างผู้ใหญ่อ่ะอาจจะไม่ชอบช็อกโกแลตเยอะๆขนาดนี้
คือ
อ่ะจิ๋วจิ๋ว
เขาบอกว่ามันเป็นสไตล์นิวยอร์กนิวยอร์กสไตล์ซึ่ง
มันใส่ไส้เยอะๆแล้ว
เขาเรียกว่ามันจะ ต้องมือหนักๆอ่ะแล้วใส่เครื่องตุ้ม
แต่อร่อยค่ะ
คือไม่มีส่วนไหนของคุกกี้ที่แบบตัดไปแล้วไม่มีช็อกโกแลตนะคะ
จริงค่ะ
อืม
เนี่ยมันเจอช็อกโกแลตทุกอนูเลย
มันนัวมากอร่อยอ่ะ แล้วมันแบบมันไม่หวานมากด้วยอะอร่อย
อืม งานนั่นนะ
มันมีทั้งช็อกโกแลตชิพอยู่ในนี้ด้วยใช่ไหมคะ
เยี่ยม ใช่
เป็นเม็ดเล็กๆอ๋อเรียกว่าช็อกช้าง
เป็นช็อกช้างอ่ะเป็นช็อกโกแลตช้าง
มันเป็นช็อกโกแลตแท้นะบางทีแบบบางคนใส่เป็นช็อกโกแลตชิพมันจะเป็นช็อก compound ที่เป็นแบบไม่ใช่ช็อกแท้แต่อันเนี้ยเป็นช็อกแท้เลย
ช็อกโกแลตเยอะไปไหมไม่เยอะอ๋อเด็กๆชอบ
ไม่ เออเด็กชอบอ่ะ
อยากเคี้ยวแล้วจะกรุบๆเป็นแป้ง
เออ
อืม
อร่อยค่ะ
อ่ะที่
พี่ตี้ก็ยืนยันว่าช็อกโกแลตกำลังพอดีเหรอ
ดูดิกินคนเดียวจะหมดแล้วอะ
เมลด้วยเมลด้วยเห็นไหม
ปาร์ตี้น่าจะชอบมาก
เออปาร์ตี้เขาใส่พวกจริงช็อกโกแลตช็อกโกแลตปั่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอเคก็งั้นทำขายได้ปาร์ตี้จะซื้อไหมป้ากวางทำขายจะซื้อไหม
ชิ้นละกี่บาทปาร์ตี้บอกเลยมั้ย
โอ้ถ้าวัตถุดิบที่พี่บอกอะแป้งมาจากญี่ปุ่นช็อกโกแลตนู่นนี่นั่นอะ
200
เฮ้ย 200
200เลยเหรอ
ซื้อ
ปาร์ตี้บอก200
10 บาท
เฮ้ย
มันจะถูกไปไหม10 บาท นั่นน่ะนั่นน่ะของหนูมีแค่10 บาทใช่ป่ะเดี๋ยวป้ากวางนั้นน่ะกินฟรีก็ได้
10 บาท
เอาไหม
เพราะว่าไปโรงเรียนใช้ได้แค่10 บาท
อ๋อมีตังค์10 บาทนี่ตาถ้าเกิดป้ากวางทำขายจะซื้อไหม
ซื้อ
กี่บาท
หนูว่าประมาณแบบถ้าวัตถุดิบดีอยู่นี้ประมาณแบบ190 180 190
โอ้โห
โอ้ยจะเป็น
นี่เขายังไม่รู้วัตถุดิบนี่วานิลาขวดเท่านี้1,000 บาท
จริงเหรอ
โอ้ยนี่
ช็อกโกแลตถุงละ2,500
ทุกอย่างใช้ของพรีเมียมหมดว่าแบบเหมือนกับบางทีฝีมือเราอะฝีมือเราอะไม่ค่อยมีเราเน้นวัตถุดิบ
งั้นมันก็ขายแพงๆได้เลยอะ กับวัตถุดิบพรีเมียม
วัตถุดิบ
ใช่แป้งอะเป็นแป้งทั้งแป้งอเนกประสงค์แป้งเค้กเป็นของนิชชินญี่ปุ่นซึ่งแพงมากวานิลาเนี่ยปกติเราใช้แมคคอมิกเราก็นึกว่าเลิศแล้วไม่นี่เป็นวานิลาฝรั่งเศสนะคะ
แบบมีเม็ด
ขวดแค่นี้นะคะ1,000เป็นลม
แล้วเราใช้เท่าไหร่อะคะแบบ
เราก็จะแบบ
หนึ่งช้อนชา
ใช้ประมาณ1ช้อนชาอะไรอย่างเงี้ยแต่มันแพงมาก
อย่าไปบอกเขาสิ บอกเขาว่าคนละพัน
นี่นะคะหักครึ่งให้ดูช็อกโกแลตมันเยอะๆจุกๆเกินไปจาก feedback วันนี้ที่กินแล้วก็จากเราแล้วก็ป๊าป๊าด้วยมีความคิดเห็นตรงกันว่าควรจะลดปริมาณช็อกโกแลตลงเมื่อกี้นะเบียร์บอกว่ากัดไปไม่เจอเนื้อคุกกี้เลยเจอแต่ช็อกโกแลต
นิดนึงนิดนึง
ก็เลยแบบมันเยอะขึ้นไปจริงๆเยอะขึ้นไปนิดหน่อยมันจะทำให้เราแบบกินยากอ่ะมันจะกินยากเพราะว่ามันช็อกโกแลตเยอะมากเข้มข้น
เยอะเกินไปนิดนึงใช่
เราจะลดลงหน่อยนึงเพื่อให้ได้เนื้อคุกกี้เพราะเนื้อคุกกี้ก็อร่อยนะใช่ไหม
อร่อยอร่อยมาก
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมโอเคค่ะ
อ่ะฮะเดี๋ยวรอติดตามดูเดี๋ยวแคมูลจะขายแล้ว
เดี๋ยวเราจะขายแล้วแต่เดี๋ยวขอทำ
พวกนี้มาซื้อด้วยนะที่บอกจะซื้อเนี่ย
<laughs> แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ demo อีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะเป็นรสที่จะขายเลยว่ามีรสอะไรบ้าง
อืม อืม
อ่า
นะ แล้วก็เดี๋ยวคอยติดตามนะคะบ๊ายบายโอ้โหมือละมากช็อกโกแลตทั้งนั้นเลย น่าเรียก